สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกันในสวนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้แม่นีได้เตรียมเมนูอะไรไว้ให้เราทานนะครับผม
สวัสดีเจ้า วันนี้แม่นีจะมาอบไก่ อบไก่ อบแบบอบเมืองเมืองบ้านเฮาเนี่ยเจ้า แต่เดี๋ยว แม่นีจะ ตำน้ำพริกแล้วเนอะ
แม่นี่ไก่ยังไงแม่
อ๋อ อันนี้มันเป็นไก่สามทางลูก ไก่สามทางนี่มันมีมันนัก อืม
มันจะออกเหนียวเหนียวเลยแม่เนาะ
เออ มันออกเหนียวเหนียวหน่อย อบไก่เพิ่นออกเหนียวเหนียวหน่อยลูก
อืม
ถ้าเละเละมันบ่ลำอ่า
โอ
แม่จะอบไก่วันนี้
้ น่ากินขนาดเนาะแม่เนาะ
อืม แม่จะซอยจะไข่ก่อนนะลุงเนอะ
ซอยจะไข่ก่อนเนาะแม่เนาะ
อืมซอยจะไข่ก่อน ลูก ข่านี่อ่อนอ่ะ เอาตำใส่ตัวแล้วเอาโกกใส่ตัวอืม มาเป็นขมิ้นลูก ใส่ขมิ้นดับคาวแล้วมันจะเหลืองงามลูกหอม แล้วคั่วน้ำพริก ใส่โคก โคก
นี่หอมแดงนะแม่เนาะ
ใส่ ใส่หอมแดงใส่ตัว ใส่หอมเตรียม แล้วก็ใส่หากผักชีมันจะได้หอม อ่าแล้วก็พริก ใส่พริก พริกลงไป แล้วก็กะปิ ใส่กะปินี่กะปิแกง แล้วก็ตำ
ต่ำเลยเนาะแม่เนาะ
เออตำ
เดี๋ยวเรามาโขลกพริกแกงกันนะครับ
ตำเลย อ่า ตำรวมกันเลย ตำรวมกัน
นี่เราโขลกจนมันละเอียดเลยเนาะแม่เนาะ
อืมโขลกมันจนละเอียดมันเข้ากันเลยลูกเนี่ย ทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลย
มันหอมขนาดเนาะ
อืม
นี่มันศูนย์รวมสมุนไพรเลยเนาะแม่เนาะ
อืมน่ะก็หากผักชีข่าจะไคร้ขมิ้นลูก
อืม
อืมน้ำแม่แม่ก็ได้ตีละ อ่าพอละเปิ้นบะตำอันเหลวลูกเอาหมอกเอาหยาบหยาบเนี่ย
ให้มันหยาบประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ได้ตีละเออได้ตีละพอดีละ
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะแม่เนาะ
เออ ต่อไปแม่ก็จะกูไก่แล้วเนอะ
อันนี้เราซับเป็นตีนเนาะแม่เนาะ
เออเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะกะลูกอืม
เป็นก้อมเนาะแม่เนาะ กูไก่ตัวใหญ่ขนาดตา
ไก่ตัวใหญ่เนาะ แม่จะกบเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย กบเป็นก้อน แม่ก็กบไว้ละวางไว้นี่
แม่นี่แม่เด็ดไว้อย่าง
อ๋อกระเดียวแม่คั่วไก่กะลูก คั่วไก่แล้วแม่ก็จะเอาอ่อยเข้าไปคั่วตุย
นี่ใบบักกูดนะแม่เนาะ
เออใบมะกรูดลูกเอาแม่ก็จะเอากระทะขึ้นตั้งเลย จะคั่วน้ำพริกนะ คั่วน้ำ
กระทะผีสิงมาแล้วนะครับ
เออ แม่จะเริ่มคั่วน้ำพริกกันเนอะแม่ใส่น้ำมันก่อนหน่อยหนึ่งต้องไปใส่นัก
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
เออเพราะว่าไก่มันกลัวไก่มันมันเนาะ ใส่น้ำพริกแล้วเนอะ คั่วน้ำพริกก่อนนะ
อันนี้เราคั่วน้ำพริกก่อนนะครับ
อืมคั่วน้ำพริกก่อน คั่วน้ำพริก
อืม สีงามขนาดตาแม่ตา
อืม คั่วน้ำพริก เอาอ้อยนี่ไปกันน้อยหนึ่ง
อันนี้เราคั่วจนกว่ามันจะส่งกลิ่นหอมเนาะแม่เนาะ
ให้มันกินเออให้มันหอมลูก
อืม
คั่วไปก้อยๆคั่วไป
แม่อันนี้เราคั่วจนกว่ามันจะหอมเนาะ
อืมคั่วหอมลูกเดี๋ยวนี้มันเริ่มละเริ่มหอมแล้วลูกเดี๋ยวแม่จะเอาไก่ใส่เนอะแม่จะเอาไก่ใส่
นี่เอาไก่ใส่ลงไปรวนเนาะแม่เนาะ
อืมไก่ไก่ลงไปคั่ว
อันนี้เราคั่วจนมันสุกเลยกันแม่
อืมคั่วจนมันสุกนะลูก คั่วมันเข้ากัน
หอมขนาดนั้นแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็จะเอาอัน ข่าจะใส่ใบมะกรูดใส่ ตรงนี้มันดับคาวลูกนี่นะ
ใส่ให้มันหอมตัวก่อนแม่
เออใส่ให้มันหอมตัวแล้วก็เดี๋ยวเราโอ๊กใส่ด้วยกันนะเนี่ยเนี่ยลูกเนี่ย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราก็น้ำล้างโคกเข้าใส่เนี่ย ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างโคกเนี่ย
ตัวลำเลยเนาะแม่เนาะ
ยอดเออเนี่ย มันจะลำมันจะเหมาะกับน้ำล้างโคกเนี่ยอืม เอาคั่วเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราอุบไว้ปิดฝาไว้
นี่เราก็ปิดฝาไว้เนาะแม่เนาะ
อืม
ละไว้เมินก่อนแม่
โอ้มันกันสักกำหนึ่งกะเพราะว่าไก่อืม
สักกำเนาะ คือมันเปื่อยเนาะ
ให้มันเข้าที่เข้าเกลือก่อน
อืมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวแม่เติมน้ำหน่อยเนอะ
น่าทานไหมครับ
เติมน้ำก็เดี๋ยวมันจะแห้ง
นี่แม่เติมน้ำไว้หน่อยเนาะ
อืมละเดี๋ยวแม่ก็จะอบละไว้นี่เนอะ อบละไว้ในนี่
อ่ะแม่ปิดฝาเลย
เออปิดฝาเลยฝาลงมาแล้ว นี่ไงฝาเรา
เออ
นี่
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมฝาหม้อของเรา
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ
แม่เปิดพอกันเนอะ เปิดพอแล้วก็โคนมันรอบกันจ้ะ
ดูสีสันนะครับ
อืม
นี่เราต้องกวนตัวนะแม่เนาะ
โกนกะโกนกะลูกนี่มันสุกแต่เตี้ยเดี๋ยวต้องใส่ไว้เหมือนกันก่อน
แล้วน้ำเราต้องเติมก่อนไหม
นะ
น้ำเราต้องเติมอยู่ก่อน
น้ำเนี่ยมันเติมลูกมันคูคิกเดี๋ยวแม่รวดปรุงเลยเนอะ ใส่ผงชูรส
ใส่ผงชูรสเพิ่มความนัวนะครับ
ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยนะครับ
ใส่นิดหน่อยใส่เกลือหน่อย
ใส่เกลือ
วันนี้ไม่มีปลาร้านะปลาร้าไม่ใส่ อ่าใส่เกลือหน่อยอ่า สองอย่างก็ลูก
เพราะว่าพริกแกงเขามีรสชาติอยู่แล้วนะแม่เนาะ
เออเออเออ ถ้าแกงอี้อบอี้เปิ้ลมาใส่ฮะลูกถ้าแกงผักอย่าแกงผักเมืองเมืองก็ใส่ฮะอบไก่นี่มันใส่ลูก
อืมแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้ต่อนะแม่เนาะ
อืมปิดฝาไว้แหมลูกอ้าวก็ยิกไก่พอว่าไก่มันเปื่อยหรือยัง ปล่อยมันยิกพอกำน้อยกำน้อยอันก็ไปว่าอบไก่นะ
โอ้แม่น้ำมันเริ่มได้ตี้แล้วเนาะ
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
โอ้นะ น่ากินขนาดนั้นแม่นะ
เนี่ยมันก็เหนียวน้อยๆนอดๆนะกะ
อ่า
เอาละเดี๋ยวแม่ใส่ผักเนอะ
แม่ใส่ผักกะ
เออใส่ผักไปกะ แม่โรยผักไปกะ ผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีใบบักโคด
อืม
อืม
มันจะหอมขนาดนะแม่เนาะ
อืมแม่น
นี่ก็สมุนไพรวะ
งั้นต้องคุกคิกคุกคิกเนี่ยเอาข้าวนึ่งจำจำจำน้ำมันนะโคเหมาะ
อันนี้เราละไว้ให้เมินกันแม่
ฮะบางคนเคี่ยวดีปะก็เอาละบางคนเคี่ยวดีก็ทำช่างน้อย
อันเดียวเรามาตักลงจานกันเนาะแม่เนาะ
เออแม่ก็ว่านะเนาะ แม่ตักแล้วเนอะ
แม่ตักใส่ถ้วยเลยเนาะ
เออมาคุกคิกแล้วลูก
อืมอันนี้ น่ากินขนาดแม่
อืม เนาะ
เหมาะขนาดนะ
โอ้ขาคุยมันก็เหมาะนะลูกนะ อืมน้ำใส่ ใส่ เอานี่เขาอ่อนหน่อย
อืม น่ากินขนาดแม่
ขนาด
เดี๋ยวฮือแม่นีมาตั้งกล้องกินโชว์นะครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้แม่นีก็มาอบไก่สามตางนะลุงเนอะไก่อันมันก็จะเหนียวน้อยๆเนี่ยลุงเนอะ มามากินข้าวด้วยกันลูก
มาแม่กินโชว์ด้วยเหรอ
เอ้ น้ำข้นดีขนาดนะ น้ำข้นขนาด เนาะ อืมอืม อืม อืม
เป็นไงพ่อแม่เข้มข้นก่อน
เข้มข้น ถึงก็ต้นหอมสมะลูกอืมกลมจะมา
อืมแค่อยากเข้าขนาดตา
อืม
ขออนุญาตตั้งกล้องกินข้าวกับแม่ก่อนนะครับท่านผู้ชม
อืม เหมาะขนาด อืมมาลุงมา เหมาะ เลย
อืม น่าเกลียดขนาดไหม
อืม น้ำพริกเข้มข้นเหรอลูก อืมกินกับหอมบัวนะ
ไหนไหนไหนขอข้าวนึ่งอะไรไหม
อืม อืมลืมไปลูก
ข้าวนึ่งหน่อย
อืม
จิ้มน้ำกินแล้วนะแม่เนาะ
ไว้แค่ฮะคนมา อืมเอาช้อนลูก อืม
อืม
อืม อืม
ข้นขนาดนะ
เนี่ย ไก่นี่มันจะนดเน็ตนดเน็ตแล้วนะลูกเนอะ
อืม
ขออนุญาตใช้มือนะเจ้า
อืมเนี่ยเราขนาด
อืมเนี่ย อืม
ข้นๆเลยนะแม่เนาะ
อืม อืมไก่มันเหนียวมากพอดีอะลูก
อืม มันเครื่องมันถึงแล้วแม่เนาะ
อืม อืม
อืม
จับขนาดอะ อืม อบไก่เนี่ย มันต้องนักไปตั้งจักไข่ค่ะ หอมเนี่ยนักหน่อยลูก
อืม
เนาะ อืม
ไม่พักเหมือนพ่อของมันอ่ะ
เนี่ยผักชีฝรั่งนะอืม หากมันเอาไว้ปลูก เนี่ย
เหมาะขนาดมัน
อืม อืม
นี่นะปั้นข้าวจิ้มมันนะแม่
อืมเหมาะ
อืม
ของกินนะเมืองนะ ทำแค่คนเดียวแล้วมันถึงลำลูก เอาใส่เครื่องแบบจี้เนาะมันก็ไม่ใช่มีอย่างนักหนา
ขออนุญาตใช้มือนะครับกินกับแม่สองคนเนาะ
ก็เป็นอืมหอม
อืม
อืม วะ
อืม
อืมถั่วส้ม
เหมาะขนาดแม่
อืม
เสียดายป้อมได้อยู่นะแม่เนาะ
อืม อันนี้ก็ผักชีฝรั่ง ต้นหอมอืม หอมกับเหมาะเลย กินกับแต่เยอะกินกับข้าวอย่างเดียวเลยนะ มีผักสดนะ ลำละ
เหมาะขนาดแม่
อืม
มาครับมากินข้าวด้วยกันเนอะ
อืม เหมาะ จ้าอิ่มขนาดวันนี้อบไก่เหนียวก็เหนียวลำก็ลำ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่นีจะทำอะไรอย่าง ติดตามพอเนอลุงเนอ อย่าไปลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่นีแต่กำเดียวก่อนวันนี้แม่นีมีอาหารพิเศษ
เนี่ยนะอาหารพิเศษแม่
เออเนี่ย
มันคืออย่างนี้
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยของเด็ดนะเนี่ย
ไหนแม่
บะกอกทรงเครื่อง
พาส
แก้ขาวมาลูกกิน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะเจ้าขอบคุณเจ้า